เด็กหลังห้อง เกเรแกล้งเพื่อน เสียงดังคำนิยามเหล่านี้จะเป็นจริงหรือไม่ วันนี้เรามาหาคำตอบกันกับน้องๆ โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาสุวินทวงศ์ค่ะ ไปกันเลย และความคิดเห็นของน้องๆ กับคำว่าเด็กหลังห้องเป็นยังไงบ้าง ไปดูกันค่ะ
ก็รู้สึกว่าเขาน่าจะเป็นคนที่เก็บกดหรือเปล่า
ก็ชิลๆดีอะครับ เพราะว่าปกติก็นั่งหลังห้องอยู่แล้วอะครับนั่งหลับเป็นประจำอะครับง่ายๆ
ขี้เกียจเรียนค่ะ ชอบคุย พวกชอบเล่นในเวลาเรียน
มันมีทั้งด้านดีและด้านไม่ดีค่ะ ด้านดีก็คือแบบรับได้ ด้านไม่ดีก็คือเด็กจะไม่ค่อยตั้งใจเรียนค่ะ
เป็นคนดีนะครับ ก็แค่โดดเรียนไม่เรียนบ้างแต่บางทีก็เข้าเรียนส่งงานนะครับ คนอื่นอาจจะคิดว่าไม่ดีแต่จริงๆดีครับ
ความรู้สึกที่มีต่อเด็กหลังห้องนะครับ มีทั้งบวกและลบ การที่อยู่หลังห้องบางทีไม่จำเป็นว่าจะต้องเลวร้ายเสมอไป
ตามความรู้สึกจะแบ่งเป็น2จำพวกนะคะ พวกแรกก็คือเป็นเด็กที่เรียนดี แต่ว่าติดเพื่อนนะคะ ก็เลยพยายามเข้ากลุ่มเพื่อน แล้วก็ไปนั่งเรียนหลังห้อง แต่ก็ให้ความร่วมมือในชั้นเรียนดี อีกหนึ่งจำพวกนะคะ ไม่ค่อยให้ความร่วมมือในการเรียน ไม่อยากเรียนหนังสือ พยายามไปนั่งไกลๆอาจารย์นะคะ เพื่อที่จะได้ไม่ต้องตอบคำถาม แอบเล่น แอบกินขนม แอบแชท แอบคุยโทรศัพท์นะคะ แอบทำกิจกรรมที่คุณครูมองไม่เห็นค่ะ
เราไปดูกันดีกว่าค่ะ ว่าอดีตของเด็กหลังห้องเนี่ยเขาประสบความสำเร็จอะไรบ้าง แล้วตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
สวัสดีค่ะ ก็ จะมาพูดถึงเรื่องเด็กหลังห้องนะคะ เมื่อก่อนนั่งเรียนหนังสือหลังห้องเนี่ยเรียนไปโรงอาหารเล่นเกมเกมกดเล่นกันทุกวัน เวลาเรียนหนังสือเรียนเสร็จแล้วกลับบ้านไหมไม่กลับค่ะไปจีบหนุ่มบ้างหรือเรียกว่าจีบหนุ่มเรียกว่าแซวหนุ่มมีความสุขดีก็ไม่มีอะไรมาก ก็ณวันหนึ่งก็เรียนไปถึงเวลาสอบก็สอบคะแนนเหรอก็เกือบหล่นตอนนี้ที่รู้สึกว่าทุกวันนี้ตัวเองประสบความสำเร็จเพราะว่าคำดูถูกของคนว่าเด็กหลังห้องจะได้ดีเหรอแล้ววันนี้ไงคะประสบความสำเร็จแล้ว เพราะว่าเราคิดว่าคนอื่นทำได้เราต้องทำได้ต้องขอบคุณคำดูถูกของเพื่อนๆที่เป็นหน้าห้องทุกวันนี้ ประสบความสำเร็จเปล่าก็ประสบความสำเร็จในแง่ของเขาแต่ของเราใครจะคิดว่าวันหนึ่งเด็กหลังห้องอย่างฉันจะเป็นอาจารย์ได้ไม่ใช่ว่าทุกคนไม่ประสบความสำเร็จความสำเร็จไม่ได้อยู่ที่ว่าหน้าห้องหลังห้องมันอยู่ที่เราเองมากกว่าค่ะ
เปลือกนอกยังคงเป็นสิ่งแรกที่สังคมใช้ตัดสินคน แต่หลังจากวันนี้คงพูดได้เต็มปากว่า สิ่งที่คนมองเห็นไม่ได้เป็นตัวชี้วัดความสำเร็จของเรา อย่ามองคนที่เปลือกนอก สวัสดีค่ะ